ข่าวดีสำเร็จอีกขั้น เงินบำนาญแห่งชาติ ผู้สูงอายุรับ สามพัน บาทต่อเดือนทุกคน คุณหญิงสุดารัตน์ประกาศแล้ว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ หญิงหน่อย โพสต์ เฟซบุ๊ก ย้ำนโยบายบำนาญประชาชน เดือนละ สามพัน บาท ทำได้จริง ยกประโยชน์สี่ด้าน ช่วยผู้สูงวัยอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี แบ่งเบาภาระลูกหลาน ลดเหลื่อมล้ำ ลั่น ได้เป็นรัฐบาลเดินหน้าเต็มสูบแค่ผู้นำต้องมีวิสัยทัศน์ จากกรณีที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม หกห้า ระบุว่า นโยบายบำนาญประชาชนเดือนละ สามพัน บาท ไม่น่าจะทำได้จริงเนื่องจากใช้งบประมาณสูงนั้น ด้านคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย ซึ่งได้ยื่นร่างพระราชบัญญัติบำนาญแห่งชาติและสวัสดิการผู้สูงอายุ ที่มีสาระสำคัญกำหนดให้มีเงินบำนาญให้กับผู้สูงวัยเดือนละ สามพัน บาท ต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้บรรจุเข้าสู่วาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม หกห้า ที่ผ่านมา ซึ่งคุณหญิงสุดารัตน์ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กยืนยันว่า หากพรรคไทยสร้างไทยเป็นรัฐบาล จะสามารถดำเนินการนโยบายบำนาญประชาชนเดือนละ สามพัน บาท ให้สำเร็จเป็นรูปธรรมอย่างแน่นอน โดยมองว่างบประมาณกว่า สามแสนล้านบาทนั้น จะทำให้เกิดประโยชน์ต่อประเทศถึง สี่ ด้านได้แก่ หนึ่ง ทำให้ผู้สูงวัยมีรายได้เพียงพอต่อการยังชีพ พัฒนาคุณภาพชีวิตและอยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี สอง ส่งเสริมสุขภาพทำให้ผู้สูงวัยแข็งแรงก่อนป่วย ช่วยลดงบประมาณแผ่นดินในการจ่ายค่ารักษาพยาบาล และผู้สูงวัยสามารถกลับไปทำงานสร้างรายได้ต่อไปได้ สาม ลดภาระลูกหลาน โดยเฉพาะคนในวัยทำงาน ทำให้ลูกหลานสามารถตั้งตัวได้เร็วขึ้น และ สี่ เพิ่มกำลังซื้ออย่างมโหฬาร ทำให้เศรษฐกิจฐานรากฟื้น และจะทำให้เศรษฐกิจของประเทศฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว จากการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ รวมถึงลดความเหลื่อมล้ำได้ ดิฉันขอยืนยันว่าทุกนโยบายที่พรรคไทยสร้างไทยได้ประกาศนั้น สามารถทำได้ รวมถึงแหล่งที่มาของงบประมาณไม่ใช่เรื่องยาก ได้เตรียมการไว้แล้วว่าจะนำมาจากไหนอย่างไรบ้าง แต่ผู้นำต้องมีวิสัยทัศน์ และคิดให้เป็น ซึ่งพรรคไทยสร้างไทยมั่นใจว่า เราคิดเป็นและเราทำได้ เรามีปัญญา และมีวิสัยทัศน์มากพอในการหาเงิน เราได้เป็นรัฐบาล นโยบายดังกล่าวสามารถเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอน คุณหญิงสุดารัตน์ระบุนะคะ สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ